แซด ห้าสิบ ครับ สวัสดีครับ ตู่เชียงใหม่ครับ นะฮะ มังกี้กอริล่า เปิดตู้จากญี่ปุ่นเลยนะฮะ สินค้าญี่ปุ่น นะฮะ แซด รหัสเครื่องครับ แซด ห้าสิบ เอ ครับ ตัวนี้ถือว่าสมบูรณ์ครับ มังกี้ หลังแข็งครับ ตัวนี้ไม่มีโช้คหลังนะฮะ ตัวนี้กอริล่าครับ กอริล่าสีส้มมีคลัตช์มือฮะ นะฮะ เดิมๆจากญี่ปุ่นเลยนะฮะ แค่เปิดตู้มาแล้วเติม น้ำมันเบนซินครับ สตาร์ทได้เลยครับ เดี๋ยวจะมาลองสตาร์ทดูนะฮะ นะฮะ สตาร์ทเลย นะสตาร์ทง่ายเลยฮะ เสียงเงียบ ไฟเลี้ยวออกหมดนะ แต่แบตเตอรี่ต้องเปลี่ยนนะครับ เอาลองบีบแต่ นะฮะ เปิดไฟเลี้ยว เปิดไฟเลี้ยว นะฮะ ออกทุกจุดเลยนะครับ ไฟหน้าเนี่ยต้องมาสั่งที่สวิตช์กุญแจนะฮะ ตัวนี้สงสัยหลอดน่าจะขาดครับ เห็นดำๆนะฮะ เอาลองสตาร์ทตัวนี้ คันนี้ นะ ติดทุกคันเลยครับ แค่เติมน้ำมันเบนซินเข้าไป นะ กอริล่ามังกี้ครับ เปิดตู้จากญี่ปุ่นครับ เดิมๆ แห้งๆครับ สายสะสม เขารู้ดีครับ ฝากด้วยครับ ตู่เชียงใหม่ครับ